สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับอ่ะมาเยี่ยมชม
อ๋อได้
อ่า ครับโอเคโอเคมาเยี่ยมชมครับ ดูดิ
จอดรถทำไม
ครับโอเค
สงสัย
ครับดีครับดีครับดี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  ดีดี ดีมาก ครับโอเคสวัสดีครับท่านสวัสดีครับผมวันนี้ด่านอะไรครับท่าน
ครับ เอออันนี้เป็นด่านป้องกันปราบปรามอาชญากรรมครับผม
อืมอ๋อ
ครับก็ตามคำสั่งของปกนเก้าครับผม
โอ้โหไม่ ครับครับไม่ไม่ใช่ด่านเมาเนาะ
ครับ เออไม่ใช่ครับผมครับ
ไม่ใช่อ๋อครับครับตอนนี้พอดีผมอ่าได้ผ่านมานะรับแจ้งจากประชาชนว่ามีด่านเออผมจะมาดูที่ว่าอ่าการตั้งด่านนะครับเป็นไปตามระเบียบของผบตรไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ
ครับ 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 ครับผม ครับผม
ครับถ้าเดี๋ยวผมจะนำเสนอนะครับ
ครับ
ถ้าถูกต้องก็ผมก็จะนำเสนอทางถูกต้อง
ครับผม
นะครับ
ครับ
ครับขอบคุณนะสวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
ครับ
<laughs> ดีครับดีครับดีพวกนี้กำลังจะเข้าอ่าช่วงเทศกาลนะฮะ
ครับ ก็คือตรงเนี้ย
อือฮึ
แต่อย่าไปเนี่ยคือมันมีรถหายนะครับ
ครับ
เราก็เลยวิเคราะห์อาชญากรรมแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมาตั้งเนี่ยมีโอกาสป้องกันเป็นการปรามไม่ให้รถมันหาย
ครับ อืม ครับ
นะครับเราก็เลยต้องมาตั้งตรงนี้
ครับ
ครับ
เส้นนี้นะเมื่อก่อนปิดถนนเลย
เราก็ส่วนหนึ่งรถแข่ง
ปิดถนนแข่งรถนะ
โอ้เมื่อกี้มาเมื่อกี้มาก็เจอนะครับท่าน
เส้นกลาง เหรอฮะเนี่ยคือคือถ้าเกิดไม่มาตั้งนะเดี๋ยวแข่งรถ
ไอ ไอแล้วนะแบบอะไรบิ๊กไบค์อ่ะเมื่อกี้นี่มาบิ๊กไบค์เป็นกลุ่มเลย
แล้วกลางคืนอันตราย
ครับ
ครับ
ประมาณยี่สิบสามสิบคันอ่ะเมื่อกี้นี่ฮะท่าน
คือตรงเนี้ยอันอันตรายแล้วมืด
โอ้ครับครับนี่ถูกต้องนะครับมีด่านมีอ่ากล้อง
สะพานนี้ก็โอเค
อ่า
โอ้ชัดเจนครับ
กล้องสี่ตัวชัดเจน
ครับ ผมขอเป็นด่านตัวอย่างได้ไหมฮะ
ได้เลยเจ้าที่ติดกล้องหมดนะ
ครับครับโอ้โหสุดยอดเลยครับนี่นะฮะ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ถนนกาญจนานะครับ กาญจนาฝั่งขาออกนะฮะมุ่งหน้า บรมราชชนนีเนาะตรงนี้นะครับ อันนี้ผมอยู่ เขตพื้นที่ของสน.หลักสองเรานะครับของกทมนะครับ ที่ผู้สื่อข่าวลงตอนนี้นะครับเธอกับ มีผู้บังคับบัญชานะครับระดับสูงนะครับหลายท่านนะครับได้ลงมาดูแลนะครับด้วยตนเองนะครับในการปฏิบัติงานในครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ผมเห็นด่านแล้วก็ผมก็โอเคนะฮะถือว่าคลิป และหลายด่านนะฮะ ผม ถือว่าประทับประทับใจฮะประทับใจ เห็นด่านนี้คือประทับใจมากนะครับ
ครับ
นะครับในการตั้งหรือว่าตามระเบียบของผบตรนะฮะก็ก็ก็โอเคถือว่าโอเคนะฮะ
ครับ
นะครับท่าน โอ้อันนี้มากัน
ครับก็มาดูแลความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนครับ
เต็มเลยนะฮะ อืม ครับผมครับผมอ๋อ
นะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าตรงเนี้ย
อันนี้เป็นผู้กำกับของ
ครับผมผู้กำกับสนหลักสองครับ
หลักสองแล้วเนาะโอเคครับโอ้เป็นเห็นตัวจริง
ครับ ครับ
เดี๋ยวผมขอเยี่ยมชมนิดนึงนะครับก่อนนะครับ
อ่าเชิญ
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันภาพข้างหน้าด่านนะครับครับขอบคุณมากครับอ่ามีมีมีอ่าไกด์นำไหมฮะมีไกด์นำไหมฮะ
ได้
ขอขอไกด์ที่ผู้เชี่ยวชาญนิดนึงฮะนำได้ไหมฮะ
ครับก็สามารถเดินเดินดูได้เลยนะครับการปฏิบัติ
อ่าโอเคโอเคครับครับขออนุญาตนะครับนี่ถูกนะฮะนี่ครับท่านผู้ชมครับ ผมหมุนสารยานะครับหนุ่มหัวหน้าผู้สื่อข่าวภาคสนามครับสวัสดีครับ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 อันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ ท่านรองผู้บังคับการมาตรวจ
อ่าลองลองผู้บังคับการนะครับมาเองเลยนะครับท่านอ๋อวันนี้
มาให้กำลังใจเจ้าที่ปฏิบัติหน้าที่ครับ
โอ้ครับครับครับรองผู้บังคับการนะครับมาเองเลยครับนี่ครับท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูด่านตัวอย่างนะครับที่ผมเห็นนะฮะ หลายๆด่านนะครับในเขตกรุงเทพ พระมหานครสนหรือสภนะครับเมื่อกี้เราก็ลงไปที่พื้นที่ของจังหวัดนครปฐมแล้วนะฮะ อ่าซึ่งก็ไม่ประทับใจเท่าไหร่นะฮะแต่มาเห็นของทางสน อ่าหลักสองเรานะครับ เลยเดี๋ยวผมจะพา
ไก่ด้านแรกครับ
ครับโอเคโอเคครับ
เข้าก่อนเข้าด่านเนี่ยจะต้องเจอ
อ่ะอ่ะไปพร้อมกัน
ป้าย ประมาณห้าสิบเมตร
อืม อ่าอ่าอ่านี่นะฮะท่านผู้ชมครับดูนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูอ่า หน้าด่านเลยฮะและการวางกลวยนะฮะ การวางกลวยนะครับการอ่าจัดช่องนะฮะ อ่าเป็นระเบียบนะฮะ ที่ผมเห็นในระเบียบนะฮะที่ผมอ่านนะครับหรือได้ไปสัมผัสด่านหลายๆด่านนะครับตั้งแต่ท่านจักรทิพย์ชัยจินดานะครับท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะฮะคนปัจจุบันก็คือท่านดำรงศักดิ์กิติประภัสนะครับ อ่านี่แหละครับ อ่ะผมระดับหนึ่งว่าผมขออ่าทางผู้สื่อข่าวเองขอชื่นชมนะครับขอชื่นชมอ่าในการตั้งของสนหลักสองถ้าเราไม่ลงมาเองนะฮะ ไม่ดูอ่าเห็นแต่เขาเล่าว่านะฮะเราก็อาจจะไม่เชื่อนะฮะ วันนี้ได้อ่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่เราได้ลงมาอ่าดูนะฮะท่านผู้ชมครับ อ่าเห็นไหมฮะ อ่านี่นะฮะ นี่ฮะ ครับรองผู้บังคับการนะครับลงมา อ่า ควบคุมดูแลนะครับการตั้งจุดอ่า ตรวจเองเลยนะฮะนี่ฮะ อีกร้อยห้าสิบเมตรนะฮะอีกร้อยห้าสิบเมตรถึงจุดตรวจสนหลักสองครับท่านผู้ชมครับ อ่านี่นะฮะดูช่องนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูการวางกรวยนะฮะ ผมขอให้อ่าสนหลักสองนะครับเป็นตัวอย่างนะฮะ เป็นตัวอย่างครับทั้งสนสภนะครับในเขตกรุงเทพมหานครนะฮะและอ่าปริมณฑลหรือว่า อ่าต่างจังหวัดนะฮะจังหวัดต่างๆนะฮะ อ่าดูนะฮะการเรียกรถนะฮะ อ่าดูนะครับ โอเคเลยฮะดูนะฮะดูดูการ การวางกรวยนะฮะป้ายนะฮะชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูป้ายนะฮะ ป้ายว่ามีท่านใดบ้างนะฮะ ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้คุมด่านนะครับ อ่ะผมจะพาไปดูนะฮะอันนี้กล้องนะครับท่านผู้ชมครับกล้องนะฮะตรงนี้นะฮะกล้องนะฮะท่านผู้ชมครับอ่าที่มือทาง ผู้สื่อข่าวนะครับที่ให้ดูนะฮะนี่คือกล้องนะครับกล้อง ซี ซี ที วี นะฮะและทุกคนนายนะฮะเขาจะมีกล้อง body cam ใช่ไหมฮะติดทุกนายนะฮะ ติดทุกนายนะฮะติดทุกนายโอเค อ่านี่นะฮะ อ่านี่ฮะผมอ่านให้ฟังนะครับด้านบนคือจุดตรวจ จุดตรวจสนหลักสองนะฮะผู้คุมด่านพันตำรวจตรีนะครับ กัจกรใช่ไหมฮะ อ่ากัจกรอะไร กรก็พงพักนะฮะโอเคอ่ะ
ชื่อท่านผู้บังคับการ
ครับ โอ้เลยครับเดี๋ยวนะครับนี่ปฏิบัติหน้าที่ทุจริตโดยไม่ต้องชอบ โปรดแช่งพันพลตำรวจตรีนะครับ พงษ์อานนท์คล้ายคลึงโอ้โหครับนี่ครับ ท่าน <laughs> อันนี้ฮะดูฮะเบอร์นะฮะนี่นะครับคือป้ายตัวอย่างนะครับ และเป็นด่านตัวอย่างนะครับในวันนี้นะครับค่ำคืนนี้นะฮะ อ่านะฮะ
เมื่อกี้สภ.เมืองนครปฐมเอาป้ายอะไรมา
<laughs> ดูนะฮะ
ของสน
ดูนะฮะ
หลักสองเขาไปเออสนหลักสองเขาหน่อย
เอาครับครับครับท่าน
จะมีข้อปฏิบัติที่
นะครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับอ่ะฮะฮะ
ก่อนที่จะตรวจครับ
โอเค นี่ฮะข้อปฏิบัตินะฮะอันนี้อันนี้เป็นข้อปฏิบัติ
ข้อปฏิบัติครับ ว่าเข้ามาก่อนที่
อืม
จะตรวจด่านได้จะต้องหนึ่งปิดไฟหน้าเปิดไฟหรี่รถกระจกทุกบานแล้วก็เปิดไฟในรถแล้วก็แสดงใบอนุญาตขับขี่และบัตร
โอเค ครับ
ก็ปฏิบัติตามคำสั่ง
โอเคเอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นิดนึงเอาใหม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องครับพูดเลยครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ
เจ้าพนักงาน ครับ ประชาชนนะครับที่ขับรถผ่านด่านเนี่ย
ครับ
จะต้องปฏิบัติตามข้อปฏิบัติตั้งแต่หนึ่งปิดไฟหน้าสองเปิดไฟหรี่
เปิดไฟหรี่
สามรถกระจกลงทุกบาน
กระจกลงทุกบานนะฮะเปิดไฟในรถ
เปิดไฟในรถ แสดงใบอนุญาตขับขี่และบัตรประชาชน
แสดงใบอนุญาตขับขี่
แล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานซึ่งเจ้าพนักงานนะก็อาจจะดูว่ามีพฤติกรรมน่าสงสัยหรือไม่
อืม
นะซึ่ง ด่านเนี่ยเราจะเน้นอาวุธปืนกับยาเสพติดเป็นหลักนะครับ
ครับโอเคครับตอนนี้ผมอ่าอยู่กับท่าน
ครับท่านรองผู้กำกับ
รองผู้กำกับนะครับสน
ป้องกันปราบปรามสนหลักสองครับ
หลักสองป้องกันปราบปรามนะครับท่านอ่า
ครับ พลพันตำรวจโทธนสิทธิ์จิตติพัฒพงศ์
พันตำรวจโท ธนสิทธิ์กิตติ
จิตติพัฒพงศ์
พัตพงศ์นะครับ
ครับ
ผมว่าขอขอบคุณมากมากครับ อ่าเราเห็นหลายๆด่านนะครับในกรุงเทพและปริมณฑลนะ ไม่เคยเจอนะครับแบบนี้นะฮะหายากมาก
หา หายากหายากมาก
ครับ
จุดตรวจที่จะทำตามระเบียบหายากมาก
ครับเป๊ะเลยฮะถือว่าเป๊ะเลยฮะ
วันนี้ก็มาไม่ผิดหวังจริงครับมาไม่ผิดหวังจริงขอขอขอชื่นชมท่านมากนะครับ
ใช่ครับครับเป๊ะเลยฮะ ครับ ครับชื่นชมครับชื่นชมเลยครับวันนี้นะครับ
ขอชื่นชมในการ
ฮะ
ควบคุมดูแลลูกน้องในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ครับ อ่านี่นะฮะท่าน
อุปกรณ์ส่วนควบต่างๆในการเอามาตั้งจุดตรวจ
ครับ
เพียบพร้อมครับผมบอกเลยว่าเพียบพร้อม
อันนี้จุดนี้อ่าเวลาเรียกรถใช่ไหมครับก็จะเข้ามาช่องนี้ใช่ไหมครับท่าน
ครับ จุดคัดกรองอันนี้เป็นจุดคัดกรองครับ
อ๋ออ๋ออันนี้จุดคัดกรองนะ
คัดกรองแต่จุดคัดกรองจะมีกล้องสองตัว
ครับโอเคอ่ะจุดคัดกรองนะฮะ
กล้องกล้อง
ตัวนี้กล้องจะมีสองตัวนะฮะท่านผู้ชม อ่านี่นะฮะเดี๋ยวให้ผู้ชมท่านผู้ชมดูชัดๆนะฮะดูพร้อมกันนะฮะนี่กล้องหนึ่งตัวนะครับ
กล้อง
อ่าฝั่งนู้นอีกหนึ่งตัวนะฮะ นะโอเคนะฮะ สวยงามมากครับอ๋ออ๋อนี่มีตัวหนึ่งเอาสามตัว
แล้วก็ฝั่ง ครับ สี่ตัวครับ กล้องเรามีทั้งหมดสี่ตัว
เอาตัวสี่ตัวโอเคทางนู้นด้วยตัวนึงนี่นะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับ กล้องสี่ตัว
real time นะฮะ real time นะครับนี่นะฮะท่านผู้ชมครับ แล้วก็
แล้วก็จะมา
เนี่ยถ้าทำแบบนี้นะประชาชนรักตำรวจตายเลยจะบอกให้
ครับ เนี่ยฮะ
ซึ่งผู้บังคับระดับตลสามารถตรวจดูได้ขนาดนี้เลยครับ
ครับ
นี่ผมให้ดู
อ๋อโอเคครับ
นะครับกล้องกล้อง
อุปกรณ์ตัวอย่าง
อธิบายเลยฮะอธิบายเลยครับ
กล้อง กล้องทั้งสี่ตัวที่ที่
ครับ
ที่เจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
ครับ
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติสามารถ
อ
ดูได้เลยครับว่าเจ้า
ื
อันนี้
ที่ตำรวจ
ม
ลิงก์
ทำยังไง
ลิงเลย
ลิงก์โดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ครับลิงเลย
นี่ครับ
ต้องลิงก์โดยตรงครับ
ครับ
เห็นไหมครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
สภ.นครปฐมเมื่อกี้ทำอะไรกันดูสน.หลักของเป็นตัวอย่างนะครับ นี่คือจุดตรวจตัวอย่างนะครับ
จุดจุดนี้ตั้งแต่ตั้งมาไม่เคยมีไม่เคยรับการร้องเรียนว่าเจ้าที่ตำรวจเรียกรับผลประโยชน์ใดๆสิ้นไม่มี
ครับ ผม
ครับ
ผมทางผู้สื่อข่าว
ครับ
โอ้มันมันก็ควรเป็น
เองก็ไม่กล้าครับถ้าเจอ
ครับ
งั้นนะท่านจริงๆ
อย่างนี้ครับ
จาก
ผู้สื่อข่าวเองไม่กล้า
จาก จากรูปแบบการตั้งจากอุปกรณ์มันก็ควรเป็นอย่างนั้นครับประชาชนเห็นจุดตรวจแบบนี้จะสบายใจมาก
ก็ไม่กล้าเลย อืม ครับ
ครับ
แต่ไม่ใช่ทุกคนนะสำหรับคนที่ทำผิดถ้าเห็นจุดตรวจอย่างนี้
อื
บอกเลยว่า
ม
สบายใจได้
ต้องกลัวแต่สำหรับประชาชนที่ไม่ได้ทำผิด
ครับ
อุ่นใจได้ครับสน.หลักสองนะครับ
อ่าฮะ
ยุทธวิธีรูปแบบชัดเจนครับ กล้องนี้สามารถ real time ถึงสำนักงานตำรวจแห่ง
เดี๋ยวดูเดี๋ยว
ใช่ครับ
ชาติได้เลย
ดูอีกทีนะฮะเดี๋ยวดูอีกครั้ง
นี่นะครับ
ใช่ครับ
หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับให้ดูชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สุดยอดมากครับ อันไหนทำดีทำดี
อ่า อ่านี่นะฮะท่านผู้ชมครับดูกันชัดๆนะฮะดูกันชัดๆนะฮะดูกันชัดๆเลยนะฮะนี่นะฮะ
ของอาจารย์
อ่าโอเคเลยนะฮะ ดูนะฮะอ่าใช้ดุลพินิจยังไงครับเวลาเราเรียกอ่าขอขออีกครั้งหนึ่งนะฮะ
คือ คือปกติแล้วเวลาเราจะเรียกเราต้องมีเหตุของคนสงสัยก่อนนะก็ดูรถโจรหน้าโจรไวโจรเพราะฉะนั้นเวลารถกระจกดูเนี่ยเราสัมภาษณ์ดูเนี่ยสัมภาษณ์ดูปุ๊บคุยปุ๊บก็รู้แล้วว่ามีอาการลุกลี้ลุกลนหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นปกติธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยดูแล้ว
อืม ครับ
ไม่น่ามีเหตุสงสัยแล้วก็
อ๋อ
ก็เชิญเลยครับไม่เราก็ไม่
อ่าอ่าที่เจ้าหน้าที่ที่เรียกตรวจ
ครับ
อ่า
คือรถเนี่ย
อันนี้เจ้าหน้าที่ที่เรียกอ่าสังเกตการณ์นี่ได้รับการอบรมมา
ครับ ใช่ครับ
อ่าโอเคนะครับ
เพราะว่าก่อนก่อนที่จะตั้งด่านทุกครั้งเราจะต้องชี้แจงข้อปฏิบัติก่อนครับ
ครับ ต้องชี้แจง อืมนะครับยุทธวิธีต่างๆก็พร้อมก่อนปฏิบัติหน้าที่ก็รวม
ใช่ครับ
ให้
ใช่ครับต้องเข้าแถว
คำโอวาทก่อนให้สองแถว
ต้องต้องเข้าเข้าแถวอบรมก่อนแล้วท่านผู้กำกับท่านมาควบคุมด้วยทุกครั้ง
โอ้ครับ ครับครับ ครับ โอ้โหครับสุดยอดเลยครับครับนี่ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมได้เห็นกับผู้สื่อข่าวนะครับ ผู้สื่อข่าวได้ลงมานะครับ พาท่านผู้ชมนะครับรับชมกันสดๆนะครับ ของพื้นที่นะครับรับผิดชอบของสน.หลักสองมีทั้งผู้กำกับรองผู้กำกับนะครับโอ้โหมากันนั่นเลยเลย
อีกจุดหนึ่งครับเดี๋ยว
ครับผม
จะได้ทราบ คือจะต้องมีสแกนความพึงพอใจ
อ๋อนี่ไงฮะอ่านี่ไงฮะ
นี่นี่นี่ มี คิว อาร์ code
โอเค
นะครับว่าคือด่านที่ได้ได้ขออนุญาตถูกต้องตามระเบียบเนี่ย
ครับ ถูกต้องระเบียบฮะ
จะต้อง
อ่าฮะ
เข้าลิงก์ตรงนี้ได้ด้วยครับ
เข้าลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะฮะ
และประชาชนเข้าไปสแกนได้ว่าผล
ข้อความหา
การตรวจของเจ้าพนักงานเป็นไงพึงพอใจหรือไม่พึงพอใจ
โอเคครับโอเคครับ สุดยอดครับครับขอฝากนะครับฝากอ่าด่านของสน.หลักสองนะครับ
ตรงนี้ไม่ได้ตรวจ
อ่าทางสน.สภ.ต่างๆนะครับผมฝากด่านสน.หลักสองเป็นด่านตัวอย่างนะครับ อ่ายังไม่เคยมี อ่าท้องที่ไหนนะฮะ ทำถูกต้องตามระเบียบของผบตรนะครับหรือท่านต่อศักดิ์นะครับ ผมไปดูหลายๆด่านด่านนะครับทั้งกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดนะฮะ ตั้งแต่สมัย อยู่ทองหล่อนะครับท่านจักรทิพย์ชัยจินดาท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะฮะจนปัจจุบันนะฮะ ก็ไม่มีนะฮะก็เพิ่งเจอด่านนี้เป็นด่านแรกนะฮะ ก็ถือว่าขอขอบคุณท่านผู้กำกับแล้วก็ท่าน
รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม
รองผู้กำกับนำป้องกันปราบปรามนะครับในวันนี้ด้วยครับนี่ประชาชนเห็นแล้วอุ่นใจครับ ไฟสว่างนะครับ สว่างมากครับ ไฟตรงนี้ก็มีอยู่แล้วแล้วไฟป้อมอีกนะฮะถูกต้องครับไม่มีนะฮะเรื่องวุฒิภาวะนะฮะทางก็ไม่มีนะฮะไม่มีไม่มี ข้อติติงเลยนะครับท่าน ฝากถึงท่านทางเจเลนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับถ้าในคลิปนี้นะครับ ทางผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรมเองนะครับขอชื่นชมนะครับขอชื่นชมและก็ให้กำลังใจทางผู้บังคับบัญชานะครับและ ใต้ผู้บังคับบัญชาทุกคนนะครับเรื่องอุบัติเหตุเรื่องอะไรก็ เป็นห่วงอย่างมากนะครับกับผู้ผู้ผู้
ขอบคุณครับ
ปฏิบัติ
ครับ
นะฮะผู้ปฏิบัตินะฮะ โอ้สุดยอดครับสุดยอดครับ โอเคครับ ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับวันนี้ผมอยู่กับท่านรองผู้กำกับ ปราบปรามเนาะปราบปรามนะครับของสนหลักสองหลักสองนะครับท่านผู้ชมครับขอขอบคุณท่านอีกครั้งนะครับ
ใช่ครับ ได้ครับ
ผมหนุ่มสารยาหัวหน้าผู้สื่อข่าวภาคสนามหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรม รายงานครับผม ด่านตัวอย่างครับ